Christina María Aguilera เกิดเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม พุทธศักราช 2523 เดือนธันวาคม คริสตศักราช 1980 ที่สเตเทนไอแลนด์ นครนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยมีพ่อชื่อ ฟาวสโต ซาเวีย อากิเลรา เป็นทหารในกองทัพสหรัฐ และแม่ชื่อ เชลลี่ ลอเรน สกุลเดิม ฟิดเลอร์ ซึ่งเป็นนักไวโอลินและนักเปียโน ครอบครัวของ Xtina มีการย้ายที่อยู่บ่อยครั้ง เนื่องจากหน้าที่การงานของพ่อ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2529 คริสตศักราช 1986 ครอบครัวได้ย้ายกลับมาที่สหรัฐ และต้อนรับน้องสาวของเธอชื่อราเชล ในปีเดียวกัน หลังจากที่พ่อแม่หย่าขาดจากกันในปีพุทธศักราช 2537 คริสตศักราช 1987 แม่ของเธอได้แต่งงานใหม่ และมีลูกชายอีกคนชื่อ ไมเคิล เคิร์นส์ ดังนั้น Xtina จึงมีน้องสาวร่วมบิดามารดาหนึ่งคน และมีน้องชายต่างบิดามารดาหนึ่งคน ด้านการศึกษา Xtina เคยเข้าเรียนที่โรงเรียนมัธยมปลาย North Allegheny Intermediate High School ก่อนจะเปลี่ยนไปเรียนแบบโฮมสคูลลิ่งเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกกลั่นแกล้งที่โรงเรียน